ได้กลับบ้านไหมเนี่ย รอรถที่ขนส่งเชียงรายมาแต่สี่โมงอ่ะ จะไปแม่สาย รถไม่มี เอ๊ะ รถไม่มีอ่ะไปแม่สายอ่ะ สงสัยได้กลับพรุ่งนี้เช้า โอ้เซ็งเลย เสียได้กลับพรุ่งนี้เช้าแน่นอน รถหมดห้า สี่โมงครึ่งอะรถหมดแล้ว แล้วทำไมไม่วิ่งวะ ที่จริงอะมันน่าจะวิ่งไปถึง หกโมงเย็นอะ สี่โมงครึ่งมันไม่วิ่งแล้ว เอออย่างนี้ก็แย่เลย ไม่ได้กลับเลยเนี่ย